อยากทำก็ทำกันเองเถอะพวกนายเอาลนะเนอะแต่บายซะจะพวกมาไพเรต็อกกิ้งทรีถึงจะไม่ยักกเ็เถอะนักราคุณยนต์มาแว้วด็อกกิ้งเสร็จสมบูรณ์อเอ้ยในกุก๊กยืมมือเออเออไม่ใช่สิยืมขาหน่อยได้ไหมขอยืมขานิดหนึ่งซันจีเอาเลยซันจีความตั้งใจนั่นถูกใจฉันจริงๆ มาเลยไปเลยอามเดไลโรโบทูสมไรกันแค่สามคนเองเหรออย่าคิดหวังสิฟ้าคนร้อยแต่มีคุณภาพเฮ้ยเจ้ามาเจอดีซะไฮรีโรโบแอตแทรเนียนะนี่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 นะ ดังน okay, ั ira, okay, ira, ้นเร็วจมตีได้เลยนะจือชื่อดีนะ